プレイするときは部屋を明るくし、できるだけ
กดบันไดนามุสโกะ เกม บันได ให้เสียงเอง loading เฮ้ยกดก่อนไม่เอาไม่ดี โอเคสวัสดีผู้ชมอยู่กับ Kamen Rider Kabuto ก็ หลังจากที่หายไปนานมาก คือ จาก ตอนที่แล้วเนี่ยผมได้ เล่นพี่เทพเทนโดไปเนาะ เทนโดคาบุโตะ แล้ว อันนี้ผมจะมาเล่นเนื้อเรื่องเสริมของตัวละครแล้วกัน <coughs> Let's go ตัวละคร ตัวรองอะนะเป็นเนื้อเรื่องเสริมแล้วก็ จะมีไรเดอร์กาแท็กแล้วก็ พวกไอ้นี่แหละ ไอ้อะไรนะคาเคซัสเฮอร์คิวลิสแล้วก็ มันชื่ออะไรไม่รู้ไอ้ตัวทองทองอ่ะที่มันถือดอกกุหลาบอ่ะ ก็ ขออภัยสำหรับผู้ที่ติดตามอยู่ด้วยนะ คือนานมากกว่าจะได้ออก ก็ตอนนี้กลับมาแล้ว คนที่กดติดตามเข้ามาก็มีที่กด unsub ไปก็มีก็ว่ากันไป <laughs> ก็มัน ไม่ค่อยมีเวลาเนาะโอเคไป let's go จะเล่นตัวพระรองนะ มันยังตอนแรกมันยังไม่ได้เล่นกาแท็กหรอกมันจะเล่นตอนกลางๆหรือเปล่า มาถึงน่าจะได้เล่น The B หรือเปล่าผมจำไม่ได้ <coughs> แล้วอย่างอ่ะ ถ้าเราเล่นโหมดเนื้อเรื่องของเนื้อเรื่องเสริมของตัวละครเสริมจบปุ๊บ ถ้าเราไม่ตายสักครั้งเนี่ยเราจะได้เล่นกาแท็กนะไรเดอร์กาแท็กล่าง ไฮเปอร์กาแท็กไม่รู้ผม จะไปรอดหรือเปล่า ไปดูกัน จะเดี้ยงหรือ จะรอด
各小隊、敵を寄せ付けるな。
เราก็ได้เล่นเป็นนี่นะ
了解。
The B มันชื่ออะไรวะ ยากุรุมะหรือเปล่า ก็ไอ้ คิงฮอปเปอร์กับพันฮอปเปอร์แหละตอนนี้ยังเป็นร่าง The B อยู่เฮ้ย ขอจับไอ้ตัวนี้ก่อน มี3ตัวนะเวิร์ม ต้องรีบจัดการให้แต่ละตัวก่อน ต่อยแม่มเลยอันนี้ผมเล่นระดับ normal นะ คือชิวๆ เกมนี้มีลิขสิทธิ์เหมือนเดิมไหม ถ้า นี่แน่ แคทลอฟก่อนแม่งเอ้ยพูดยังไม่ทันขาดคำเพลงขึ้นมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวขอตัดสักพักนะ แคทออฟนี่แน่ อุ้ยเดี๋ยว ขออัพก่อนไอ้นี่ไม่มี one two three นี่หว่า เอ้ยไม่โดนอะไรวะ นี่เนี่ยเอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอ <laughs> โอ้ใส่ท่าเลย
戦闘において最も重要なこと、
รีบไปหน่อย
それはパーフェクトハーモニー。
โหผมลืมไปท่ามันไม่มี
そう、完全調和だ。
ヤグルマ隊長。
ยากุรุมะเป็นไงบ้างครับปลอดภัยดี
隊長。
ลืมไปว่าท่าของ AW มันไม่มี one two three นี่หว่า ผมต้องทีเดียวเจาะแบบเอา เหล็กในเจาะทีเดียวระเบิดอ่ะ คือ ไม่เป็นไรแก้มือใหม่ อันนี้เป็นด่าน2เราได้เล่น The B อีกคนหนึ่งชื่ออะไรวะ
各隊散開してワームを殲滅しろ。
มาเลย
了解。
ไอ้พวก กะโหลก น่าจะ คางเงยามะ ตัวเนี้ยเราเล่นเป็นคางเงยามะนะ ตัวแรกยากุรุมะยากุรุมะเฮ้ยมานี่ นี่นะ โอ้ย โอ้ยไม่สกัดขาเฮ้ยเราต้องรีบจัดการไอ้ตัวกระจอกนี้ก่อน มันจะกลายร่างเป็นเหมือนสีขาวเหมือนในนั่นน่ะมันสู้กับลูกน้องเราอยู่ ต่อย
邪魔だ。
มัน เฮ้ยสไลด์ดิสไลด์เตะมัน แค่ซอฟไปก่อน <laughs> แค่ซอฟ
キャストオフ。
ก็ไม่ได้ลงคลิปนานมีคนกด unsub ไป อยู่นะ <laughs> แต่ไม่เป็นไร ก็เรา ไม่ได้ทำนานนี่นะหายไปนานนี่ไงตัวเนี้ย ต้องรีบจัดการมันเพลงขึ้นแล้ว
クロックアップ。
ขออัพก่อน ต่อยตูดมันต่อยตูดมันเฮ้ย เดี๋ยวตัดเพลงออกก่อน นี่ Rider Stick โอ้ย สวยละสวย แล้ว ต่อยมันรัว นี่ไง มานี่ดิมานี่ดิ มันยังไงวะ โอเคจังหวะนี้แหละผมจะใช้ละ ช้าไม่ได้ช้าไม่ได้ Rider Stick เอานี่ไปแดก Rider Stick เกือบไปแล้วเมื่อกี้เกือบ โถ่เอ้ย
ま、こんなものかな。
<laughs> โดนมันใส่ของอับคืน
影山隊長、隊長。
คางยามะไทโจเป็นไงมั่ง ชิวๆไอ้หนุ่ม ตัวที่สองผ่านไปแล้ว เฮ้ย นี่เราเจออีเจนี่เลยเหรอวะเนี่ย
ドレイクセクターをもらいに来た。
มันเป็นตัว
ご自由に。あなたにこの風を捕まえることができたらの話ですが。
เราได้เล่นเป็น เดรก ไม่เป็นไร ได้อยู่ นี่ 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 อีเจนี่มันโหดอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ประมาทไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กันน่ะ มันกันน่ะ แค่ซ้อมไปก่อน ไม่ได้ ไม่ได้ ดราก้อนไฟเป็นไง ไม่ได้เล่นนานมันก็เงี้ย เฮ้ย กันทำมะเขือ นี่ โอ้โห กันเก่งด้วยนี่กรอบมันแข็งนะ อีเวิร์มตัวเนี้ย นี่ดิ ยืนทำมะเขืออะไรวะ มันจะได้คอกอัพแล้ว ไม่ได้ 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 มานี่ มานี่ อีเจดอก นี่ นี่ เฮ้ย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  โอ้โห ไม่โดน ไม่โดน กันเก่ง กันเก่ง ดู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  สเต็ปกัน เกาะ10โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่อง เฮ้ยเฮ้ย ชิบหายละ เฮ้ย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  ไม่ได้ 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 ขอกลับไปก่อน มานี่ มานี่ อย่ามาเขือแถวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอเค
ライダーシューティング。
Rider Shooting โอ้โห ไม่ตายว่ะ <laughs> ชิบหายแล้ว นึกว่ามันจะตายเว้ย มานี่ เอาแบบนี้ก็ได้ ถ้า Rider Shooting ไม่ตาย โอ้โห กระโดดก่อน กระโดดก่อน <laughs> ขอกลับบ้าง <coughs> ขอกลับ ขอกลับ Rider Shooting โอเค เรียบร้อยมุม
ライダーシューティング。
Rider Shooting ไปคุยกับรากม่วงไปอีดอก แรงชิบหาย สะใจอะครับ
あいにくこの風はあなたに吹くことはありません。
โอเค ถ้าผมไม่หวังว่าคงจะไม่ตายนะ ถ้าไม่ตายสักรอบเนี่ย เราจะได้เล่นเป็น Hyper Gatack นะ โคตรเท่ เล่นเป็นใครวะเนี่ย ซาซอส นั่นไง ตัวว่าละ
お前たちは全て俺が退治する。
ซาซอสก็เท่นะ แต่ดูดิ เราต้องรีบจัดการในพวก worm ตัวเล็กก่อน เฮ้ย ไม่ใช่ ตัวเล็กดีตัวเล็ก ไม่เอามึง
邪魔をするな。
นี่ เอ้ย ไอตัวเนี้ย เฮ้ย โอ้โห มันไกลล่าง2ตัวแล้วนี่ว่า ผมลืมดูเลย อ่ะ แชร์ซอไปก่อน วิ่งมางี้ ต้องปลดเกราะ ใส่อัดหน้า เชงสกอร์เปียน ไม่มีแน่ซาซอสครับ ซาซอส ใส่ซอสเยอะๆ อุ้ย ไอเวนนี่ โอ้โห แม่งสกัดขาตูอย่างเดียวเลย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เฮ้ย โอ้โห เอาละ
クロックアップ。
คอกอัพไปก่อน ไม่ได้ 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 จัดการไอ้นี่ก่อน โอเค Rider Slash ไปก่อน ตัวแรกก่อน มันเกะกะเกินไป เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง เฮ้ย ตืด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 มานี่
邪魔をするな。
สับหัวแม่ม เฮ้ย ป้าบ ชิบหายแล้ว เพลงขึ้นไวจังวะ กูยังไม่ทันได้ ถ้าไม่ตรง ถ้าไม่ตุย ถ้าไม่ตาย เดี๋ยวมันจะได้คอกอัพแล้วนี่หว่า โอเค เสียง เฮ้ย กันก่อน กันก่อน อย่าจับนะ ขอกลับบ้างดิ ตาตูและ ตาตูและ เฮ้ย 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 Rider Slash โอ้โห ไม่ตายว่ะ ชิบหายแล้ว
邪魔をするな。
โอ้โห เอาแบบนี้ก็ได้
まあ当然の結果だ。何せ俺は全てにおいて頂点に立つ男だからな。
ขออภัยโอเทนไรเดอร์สแลชเลย เราต้องรีบจัดการนะ ไม่งั้นเราจะโดนมันจัดการแทน นึกว่ามันจะหมดหลอดเมื่อกี้ ไม่หมดว่ะ เหลือ
やめて、お兄ちゃん。僕を消したりしないで。
เอา อ๋อ อันนี้เป็นน้องของกาแท็กใช่ไหม อย่านะ ท่านพี่
そんな、ワームだと。
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย น้องเราเป็นเวิร์มเลยเนี่ย ช่วยไม่ได้ ต้องจัดการแล้ว เราได้เล่นเป็นกาแท็กแล้วเว้ย <laughs> นี่ยิงไปก่อน ท่าเดิม สุดเดิม โอเค อาวุธยังไงวะ อาวุธ เฮ้ย ยิงก่อน โอ้โห ยิงไปก่อน ยิงไปก่อน เฮ้ย ตอนนี้ผมยิงอย่างเดียว เกลียน โอเค ตืดตืดตืด นี่แน่ แมม โอเนจัง ไอ้ ยิงไปก่อน เฮ้ย ยิงยิงยิง ตืดตืดมานี่ เฮ้ย จับไม่ได้เลย เฮ้ย ไม่ถึงอีกแล้ว เฮ้ย มาดิ มาดิ เออ เออ นี่ไง นี่ไง แค่ต่อไป ดูร่างเท่ๆของพี่เขาหน่อย แค่สอบ นี่เท่จัด มีเขามาประกอบ แตกบีเทิล สะแตกบีเทิล <laughs> อาวุธมาดิ เฮ้ย อุ้ยจ้า แมงกัน แมงกันน้องเรามันกันเก่ง มานี่ เป็นแมงมุมเหรอ เวิร์มแมงมุมเหรอ นี่จับทุบแม่งเลย ลาก่อนนะหนู ไม่ได้ละ พี่ต้องจัดการน้องจริงๆ น้องจะเป็น น้องพี่ก็เถอะ แต่เวิร์มต้องถูกจัดการ อย่า ไรเดอร์คัตติ้ง ไอ้ เท่จานนะบอกเลย
俺は俺にしかなれない。でも、これが俺なんだ。
ขอโทษนะน้อง แต่ ช่วยไม่ได้ ช่วยบ่ได้ ต้องจัดการว่ะ เป็นตอนที่เศร้าของกาแท็กตอนหนึ่งเลยนะ ในซีรีส์
お前たちに本当の太陽の輝きを教えてやる。
เราได้เล่นเป็นการแท็กร่างแรกผ่านไปละ
どうせ俺たちは
เฮ้อ
日向の道は歩けない。
เขากลับมาอีกครั้ง คาเงยาม่ากับ ยากุรุมะ
怪我してやる。
ในร่างพันฮอปเปอร์คิงฮอปเปอร์นะ
太陽なんて。
เราได้เล่นเป็นคิงฮอปเปอร์ใช่ปะ วันนี้ โอ้ย สูตรเทนโด พี่เทพหรือสู้พี่เทพได้เปล่า <laughs> วันนี้โอ้ยแม่งคอกอัพอัด เอ้ยแคสออฟอัด นี่เตะมันนี่ อุ้ยการเก่งซะด้วยอ่ะนะ
笑えよ。
แม่งมันได้คอกอัพแล้วหลบก่อนหลบก่อน นั่นไงกูว่าแล้วจะต่อยหลังตูนะเรียบร้อยแล้วต่อยหลังตูเนี่ย เฮ้ย ชิบหายละ
クロックアップ。
ขอกลับบ้าง เฮ้ย แล้วก็เฮ้ย เทนโดเหรอที่ว่าเทพเนี่ย เอาไรเดอร์จัมไปไหนวะตู <laughs> วันนี้
笑えよ。
เราอีกทีนึงอีกทีนึง ปล่อยมันดิไอ้พันฮอปเปอร์ยืนดูทำมะเขือพวงเลย <laughs> ปอบ เฮ้ย อย่า จังหวะนี้แหละ ปล่อยตู้ปล่อยตู้ เฮ้ยไม่ได้เหรอ
笑えよ。
งั้นเอาอีกทีแล้วกัน กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน โอ้โหเมื่อกี้ไม่ได้มันต้องชาร์จนี่หว่า เถียงเพลงมาอีกแล้วโคตรเซ็งเลย เฮ้ยเฮ้ยยังไงเทนโดยังไง คิกเป็น Rider Kick ใครเป็น Rider Kick ใครก่อน Rider Jump เอาเร็วดิเอาเร็ว โอ้โหผมใส่ไม่เป็นลืมไปมันใส่
笑えよ。
อดดูเลย
お前はやっぱり
อีกแล้วปืดอีกแล้ว
最高だ。
兄貴こそ俺は一生ついていくよ。
ผมอดเห็นท่าคิกฮอปเปอร์ ไอ้ท่า Rider Kick ของคิกฮอปเปอร์นะ ไม่ได้เห็นเลยคุณผู้ชมไม่เป็นไร เรามาดูท่าของ
バラは裏切り者の血を吸って
คนต่อไปก็ได้
真っ赤な花を咲かせます。
มันมีซีรีส์เก่าที่ผมทำอยู่อ่ะใครอยากไปดูท่าของไอ้คิกฮอปเปอร์เท่อยู่นะ
君の血も吸いたいと言っていますよ。
お前が黄金のライダーか。
มันวืดอ่ะไม่เป็นไร มันต้องกดสามเหลี่ยมสองครั้งนี่หว่าชาร์จแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหแล้วเจอสีทองนี้อีกแล้วเหรอ ชิบหายแล้ว แล้วมันมี hyper Clock Up ด้วย เอาดิ ผมไม่รอดแน่นอนเลยไอ้ตัวเนี้ย <laughs> เฮ้ย นี่ นี่ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เลย โอ้โหเดือดมันเดือดดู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 เอาระดับ hard มาให้สู้อีกแล้ว ชิบหายแล้ว มานี่โขกหัวสับแม่ม โอ้ย สับมันโอ้ยเงยมันจะได้แล้ว <laughs> เฮ้ยตอนนี้แหละ คอกอัพไปก่อน ยังไงก็คอกอัพไปก่อน Rider Beat เราต้องใส่ Rider Beat มัน อย่า โอ้โหกันได้อะไรวะ <laughs> โอ้โห ยังเราไม่ยอมตายเด็ดขาด เมื่อกี้เอาใหญ่เลยนี่แน่ Rider Beat เราบอกแล้วไง <laughs> เราจะไม่ยอมตายเด็ดขาด โอ้โห
ネオゼクトは不滅だ。
เนโอเซกอะต้องเป็นผู้ชนะ เมื่อกี้เลือดเหลือกระจึ้งหนึ่งอะเกือบไม่รอดซะแล้ว โหชิบหายเอ้ย
さあ来い。
เอาล่ะควาย
貴様のような雑魚は俺が始末する。
โอ้นี่ไงจิมัสลึอะไรวะสลึสลึอะไรวะ <laughs> นี่แต่ละตัว อุ้ย เฮ้ยเราเป็นไอแมงคามทองแดง ชื่ออะไรไม่รู้ แมงคามทองแดงเฮ้ยมานี่เคนโดโทอิคิ โอ้โอ้ มานี่มานี่ ขอกอดหนาวอุ้ย เฮ้ยไม่ให้กอดไม่ให้กอดไม่ให้กอดสไลด์เตะก็ได้เตะก็ได้ นี่นี่แม่ม นี่เอาไปอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ชิบหายแล้วมาดีมาดี แคสออฟมา เราต่อให้แล้วเนี่ย ให้แคสออฟดีๆ เออนั่นแหละที่รออยู่ <laughs> ไอ้หนุ่ม ฆ่าตัวรอง ตัวร้ายเลยเนี่ย รองบอส เอ้ยสวยว่ะ ในเวลาละ
クロックアップ。
จะลีลาไม่ได้ เอาล่ะจังหวะนี้แหละ ไรเดอร์บี
ライダー B。
นี่เหรอที่เทพที่ว่าเทพอ่ะ นี่นี่ นี่ อือหือ
カブトがどれほど強くても我らの敵ではない。
เออ จะว่ายังไงล่ะนาย ประมาณนี้ ขอให้ได้เล่น การ์แท็ก hyper เถอะ ระดับ normal แต่ก็ไม่ได้ง่ายเกินไปนะคือ
お前が黄金のライダーか。
มีความยากอยู่นะ
待っていたぞ。
บางด่านมันก็ยากเกินไป
これは俺の戦いでもあるんだ。行くぞ！
อ๋อ เราจัดการไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
君たちでは私を倒せません。
ไอ้แมงคามทองเนี่ย
バラと共に散りたまえ。
เราได้เล่นเป็นแมงคามทองนะ เฮ้ยทำไมเราไม่ได้ hyper Clock Up เหมือนตอนที่เราเจอกับมันวะ ที่เล่นเนื้อเรื่องเทนโดอ่ะ โหขี้โกงนี่ว่า เรามาสองด้วยมึงเอ้ย มานี่ ต่อยแม่มึงเลย กันมองกันกัน เอาใครก่อนวะเอาใครก่อนวะ กระแทกก่อน เริ่มมันเหลือน้อย เฮ้ยอย่ามายุ่งเทนโดนี่มันศึกระหว่างข้ากับกาแท็ก เฮ้ยชิบหายแล้วยุ่งมียุ่งมียุ่ง โอ้ย
ハイパークロックアップ。
Hyper Clock Up ไปก่อน มานี่ กาทงกาแท็ก นี่เหรอ นี่เหรอกาแท็ก เอาก่อนตัวแรกเอาก่อนตัวแรก มานี่แกตัวต่อไป เมื่อกี้ก็ตายไปแล้วจะตายอีกรอบใช่ไหมเทนโด <laughs> เอายืนอึ้งกิมกิมะเขือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ เอาดิโอ้ยแคสออฟมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยหลบได้หลบได้หลบได้มันหลบได้ว่ะ หลบได้หลบได้ มาดิมาดิเฮ้ย โอ้โหโดนโดน เอาละมันได้คอกอัพแล้วเดี๋ยว เออ กูได้ hyper Clock Up มึงซวยแน่ถ้ากูได้นะ ไอเทนโดโชอิชิ <laughs> ไรเดอร์คิก ไรเดอร์คิก โอ้โหจุกไหม เรียบร้อย
バラは最も美しく最も強いもののために咲きます。
ว่า นายมันหมูตู้
だから私は戦うのです。
นี่ไงดอกกุหลาบสวยปะ ดอกกุหลาบสีม่วง กุหลาบม่วงที่ร่วงโรย ต่อไปเป็นใครวะ นั่นไงจริงด้วย
お前を倒すためにここまで来た。
ผมได้เล่นเป็นไฮเปอร์กาแท็กแน่นอนสู้กับ
行くぞ。
เอาไม่ใช่นี่หว่า
お前を倒す。
อีกตัวหนึ่งดาร์คคาบุโตะ
それが俺の存在理由だ。
สมใส่ดิวด้า ฉันจะจัดการแกด้วยเรดาร์แนวเรดาร์เฮ้ยเดี๋ยว ชิบหายละ
ハイパースピン。
เฮ้ยยิงไปไหนวะยิงไปไหนวะ ยิงไปไหนวะ โอ้โหมะเขือพวง เฮ้ยเฮ้ย มันเปลี่ยนเป็นปืนแล้วนะอย่ายิงตูนะเว้ย เฮ้ยยิงไปไหนเฮ้ยโอ้โห
ハイパーシューティング。
ชิบหายแล้ว ขอกลับก่อนเฮ้ยแคซอฟ นี่ดูการปลดเกราะของดาร์คคาบุโตะให้เต็มตา
キャスト。
แคซอฟ Change Beetle ฟิวไปดิฟิวไปดิเฮ้ยฟันให้โดนดิฟันให้โดน นั่นแหละ ดาร์คคาบุโตะมันต้องโหดหน่อยดิวะ มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย เฮ้ยอย่าให้มันได้ไฮเปอร์คอกอัมนะเว้ย ชิบหายแล้ว ใครจะได้ไปคุยกับรากมะม่วงมาเนี่ย เราหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น <laughs> เอามันได้ว่ะ ชิบหาย
ハイパークロックアップ。ハイパーシューティング。
เฮ้ยไม่เอา ไม่ต้องชาร์จไม่ต้องอะไรทั้งนั้น
マキシマムハイパーサイクロン。
<laughs> ตาตูมั่งแหละนะ
クロックアップ。
โครกอัพ คึมๆหน่อยโครกอัพ one two three โอ้โห คือ รู้จัก ส้นตีนของดาร์คคาบุโตะเปล่า ไรเดอร์คิก อือหือ
カブトは
คาบุโตะงั้นเหรอ
俺一人でいい。
เห็นได้เรื่องเลย เอ้า เฮ้ยผมก็ไม่ตายนี่หว่าทำไมไม่ได้เล่นเป็น Hyper Card Tag วะ <laughs> เฮ้ย รู้ว่ามันต้องเล่น2รอบอะ จำไม่ได้เราก็ไม่ได้ตายนะเมื่อกี้ไม่ได้ตายสักรอบเลย ชิบหายแล้ว โอเคไม่เป็นไรก็ถือว่าจบไปได้ด้วยดี ไม่ได้ดูก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมัน <laughs> โอเคก็จบไปได้สวย สำหรับเนื้อเรื่องของ ตัวรอง ที่เราเคยต่อสู้มาด้วยนะ โอเคสำหรับ Kamen Rider Kabuto ก็ไว้แค่นี้ก่อนตัวต่อไปผมจะมาเล่นเวิร์มดีเปล่าก็ ค่อยว่ากันอีกทีไว้เจอกัน คลิปต่อไป See you later ครับผม